ถวายชีวิตทีเดียวหมดยกที่3
ทำไมเราต้องมี Advanced SX Auto Lube พลังแรงเผาไหม้หมดจดลดควันขาว รักษาเครื่องยนต์ให้ทำงานเต็มพลัง เพราะบางครั้งเราก็อยากไปถึงจุดมุ่งหมายข้างหน้าอย่างรวดเร็ว Advanced SX จาก Shell
เมื่อคุณรู้สึกล้าและเหนื่อยอ่อนจากการทำงาน พลังงานของคุณกำลังลดลง ความสดใสค่อยๆหมดไป ดื่มแบรนด์สิครับ เพราะมีรายงานผลการวิจัยจาก King's College มหาวิทยาลัยลอนดอนแล้วว่า ซุปไก่สกัดตราแบรนด์ ช่วยเสริมให้ร่างกายได้สารอาหาร เมื่อดื่มแบรนด์เป็นประจำ จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง เสริมพลังงานและความสดใสให้คุณ และนี่คือคุณค่าที่ได้รับการยืนยัน ดื่มแบรนด์เป็นประจำสิครับ
ซึบซึบฮึบซึบฮัท เจอกันที่เดิมนะเรือนเพชรสุกิยากิเพื่อนเพื่อนผมมาอร่อยกันเป็นประจำเพราะเขาคงความอร่อยมานานนับ10 ปี
สุกี้รสดีน้ำจิ้มรสเด็ดเรือนเพชรสุกี้ยากี้ถนนเพชรบุรีตัดใหม่เลยสะพานลอยอโศกไปนิดเดียว
จากรากฐานที่ยาวนานกว่า 39 ปี สู่ทุกจุด ทุกมุมมองใหม่ ทิพยประกันภัยให้หลักประกันที่มั่นใจกับการประกันวินาศภัยทุกประเภท ทิพยประกันภัย บริษัทประกันภัยของรัฐบาล
เย็นขอเปลี่ยนเป็นอย่างหนาตราช้าง
ไหลเลยไหลเลย
เอ๊ะ นี่ไม่ใช่ บอกว่าอย่างหนา ตราช้างตัวเบลอไม่เห็นหรือ
ใส่ตาช้างซะเลย
ระบุกระเบื้องหนาตราช้าง ประสบการณ์ 50 ปีเป็นประกัน ให้พลังเต็มแรงเชลริมูราเอ็กซ์สูตรพิเศษ ช่วยลดการสึกหรอ ช่วยปกป้องเครื่องยนต์แม้ในอุณหภูมิสูง เชลริมูราเอ็กซ์สูตรพิเศษ เพิ่มพลังทรหด
ตัวอย่างเพิ่งมาถึงครับ นี่คือแบบสองขอบอกคุณว่าเรื่องนี้มีประเด็นแปลก รักแปลก ผจญภัยแปลก เพราะหลิวเตอร์หัวสร้างด้วยจินตนาการที่ไม่หยุดนิ่ง ตายกี่ชาติก็ขาดเธอไม่ได้ เราเลยไม่ยอมตายจากนนทนัน
อีโน ความรีบๆเร็วๆของชีวิตประจำวันอาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหาร อีโนมีส่วนผสมของเกลือผลไม้ อีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
ทิฟฟี่ ทิฟฟี่เป็นยาบรรเทาอาการหวัด คัดจมูก น้ำมูกไหล เป็นไข้ปวดศีรษะเนื่องจากหวัด ทิฟฟี่ เป็นยาแผนปัจจุบันบรรจุเสร็จ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อีกครั้งกับชัยชนะอันงดงามของเขาทรายแกล็กซี่ นักชกประวัติศาสตร์
ถึงแม้จะไม่เห็นเขาทรายบนเวทีนี้อีกแล้ว แต่ภาพเหล่านี้จะจารึกอยู่ในใจของชาวไทยตลอดไป M100 M150 ร่วมแสดงความยินดีกับชัยชนะครั้งนี้ เราภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างความสำเร็จของเขาทรายมาโดยตลอด
ยกนี้เป็นยกที่ 4 นะครับ
ลูกเป็นความรู้สึกที่วิเศษจริงๆครับ อยากให้เขามีความสุข อยากให้เขามีหลักประกันที่มั่นคง มีอนาคตดีๆสำหรับวันข้างหน้า
ให้ไทยประกันชีวิตเป็นหลักประกันที่มั่นคงของครอบครัวคุณ ด้วยรักและห่วงใยไทยประกันชีวิต
ให้พลังเต็มแรงเชลริมูราเอ็กซ์สูตรพิเศษ ช่วยลดการสึกหรอ ช่วยปกป้องเครื่องยนต์แม้ในอุณหภูมิสูง เชลริมูราเอ็กซ์สูตรพิเศษ เพิ่มพลังทรหด
ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนเป็นอย่างหนาตราช้าง
ไหลเลยไหลเลย
เอ๊ะ นี่ไม่ใช่ บอกว่าอย่างหนา ตราช้างตัวเบลอไม่เห็นหรือ
ใส่ตาช้างสะลุย
ระบุกระเบื้องหนาตราช้าง ประสบการณ์ 50 ปีเป็นประกัน
เมื่อเป็นหวัดนึกถึงนูต้า
แล้วนูต้าเป็นของใคร
นูต้าของโอสถสภา
ซึบซึบฮึบซึบ คัด เจอกันที่เดิมนะ เรือนเพชรสุกี้ยากิเพื่อนเพื่อนผมมาอร่อยกันเป็นประจำเพราะเขาคงความอร่อยมานานนับ10 ปี
สุกี้รสดีน้ำจิ้มรสเด็ดเรือนเพชรสุกี้ยากี้ถนนเพชรบุรีตัดใหม่เลยสะพานลอยอโศกไปนิดเดียว
จากรากฐานที่ยาวนานกว่า 39 ปี สู่ทุกจุด ทุกมุมมองใหม่ ทิพยประกันภัย ให้หลักประกันที่มั่นใจกับการประกันวินาศภัยทุกประเภท ทิพยประกันภัย บริษัทประกันภัยของรัฐบาล
ตัวอย่างเพิ่งมาถึงครับ นี่คือแบบ 3 ขอบอกคุณว่าเรื่องนี้มีประเด็นแปลก รักแปลก ผจญภัยแปลก เพราะหลิวเตอร์หัวสร้างด้วยจินตนาการที่ไม่หยุดนิ่ง ตายกี่ชาติก็ขาดเธอไม่ได้ เราเลยไม่ยอมตายจากนนทนัน
อีกครั้งแห่งการริเริ่มเพื่อให้รถทุกคันมีส่วนช่วยลดมลพิษในอากาศน้ำมันโซล่าพิเศษเชลฟอร์มูล่าดีเซลแรงจัดประหยัด มีจำหน่ายที่สถานีบริการเชลทั่วกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงวางใจเมื่อใช้เชล
ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนเป็นอย่างหนาตราช้าง
ไหลเลยไหลเลย
เอ๊ะนี่ไม่ใช่บอกว่าอย่างหนาตราช้างตัวเบลอไม่เห็นหรือ
ใส่ตาช้างสะลุย
ระบุกระเบื้องหนาตราช้างประสบการณ์50 ปีเป็นประกัน
ขอมอล่าหน่อย
อีกครั้งซื้อมอล่าออโตลูป 2T วันนี้แถมฟรีแชมพูล้างมอเตอร์ไซค์ขวดใหญ่
แถมเยอะกว่าเก่าแบบนี้สะอาดได้เรื่อยๆอีกตั้งหลายครั้ง
หมดเขต 31 ธันวาคมศกนี้มอล่าเร่งสุดฤทธิ์บิดสุดมัน อีกครั้งกับชัยชนะอันงดงามของเขาทรายกาแล็กซี่นักชกประวัติศาสตร์ ถึงแม้จะไม่เห็นเขาทรายบนเวทีนี้อีกแล้ว แต่ภาพเหล่านี้จะจารึกอยู่ในใจของชาวไทยตลอดไป M100 M150 ร่วมแสดงความยินดีกับชัยชนะครั้งนี้ เราภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างความสำเร็จของเขาทรายมาโดยตลอด
ยกที่ 10 แล้วครับ